สวัสดีครับเช้าวันหยุด วันนี้ก็ จะเป็นวันเดินทางไปเที่ยวกันนะครับ ไม่รู้ว่า ไปไหนแต่คิดว่าจะไป แถวจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ
วันนี้ลุงซันคนเดินทางก็ มาที่วัดไผ่โรงวัวนะครับ ที่ ตำบลหนองตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราจะมาดูกันว่าวัดนี้ที่ บอกว่าสำหรับพวกที่ทำบาปนะครับ ว่า บาปเป็นยังไง เพราะว่าวัดนี้จะมีรูปปั้นเปรตรูปปั้นคนทำผิด นะครับ จะต้องเจออะไรบ้าง เราเดี๋ยวตามลุงซันไปดูกันนะครับลุงซันวัดกว้างมากนะครับอาจจะต้อง ขับรถไปถ่ายไปเพื่อที่จะให้มันนั่นแต่ถึงจุดไหนจอดผมก็จะจอดลงไปถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ตามลุงซันไปดูเลยครับ ออกเข้ามาอีกด้านหนึ่งของวัดนะครับ จะมาเจอ ไหว้จุดที่หนึ่งนะครับไหว้ เป็นจุดที่หนึ่งเพื่อที่จะไหว้ นมัสการ สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ ผมซูมภาพให้ดูข้างบนนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ องค์ขนาดใหญ่เลยก็จะมีประชาชน มาไหว้สักการะกันนะครับ ก็จะมี ไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ เป็น เจดีย์ต่างๆอีกเส้นหนึ่งนะครับของ วัดตรงนี้เราก็จะไป ตามไปอีกตรงหนึ่งนะครับ จะมีมองไกลเห็นไหมครับ จะมี สถูปคล้ายๆพุทธคยาตรงโน้นนะครับ ผมจะ ไปทางโน้นกันนะครับนี่ก็ แล้วก็จะขับตรงไปที่ พระพุทธรูป องค์ใหญ่สีขาวนั่นนะครับ เดี๋ยวขับรถไปก่อนผมก็จะได้ ลงไปถ่ายแล้วก็ทางซ้าย ทางขวาพระพักตร์ของพระพุทธรูปจะเป็น สถูปคล้ายๆกับพุทธคยานะครับเดี๋ยวไปดู ซิว่าเป็นยังไง นะครับตั้งไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับพุทธคยา
ตรงฐานแถวๆสถูปคล้ายๆพุทธคยานั่นนะครับ ก็จะมี รูปปั้นเป็นพระภิกษุนั่งอยู่ มากมายเลยนะครับ แล้วก็พอหันออกมาทางนี้นะครับ เดินออกมาทางขวามือของเราก็จะเห็น สมเด็จพระพุทธโคดมองค์สีขาวองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่เลย ถูกสร้างตั้งตระหง่านอยู่ ผมก็จะเดินเข้าไปดูว่า ข้างล่างรู้สึกเหมือนจะมีศาลาให้ทำบุญอะไรเนี่ยนะครับ
เลี้ยวซ้ายมาที่ป่า จะเป็นฐานองค์พระพุทธโคดมนะครับ ก็จะมีที่ นะครับที่ว่าทำสังฆทานมีพระพุทธรูปก็มีทำบุญ โลงศพไม่มีญาตินะครับแล้วก็จะทำบุญตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเขียน ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเขียนชื่อคนตรงนี้นะครับ เราเดินมาด้านหลังองค์พระนะครับ เราก็จะเห็นพระ ประทับยืนนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูป เต็มเลยครับอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น ชาวบ้านสร้างถวายหรือเปล่านะครับนี่ก็ที่ เป็นรูปวัด รูปพระต่างๆอยู่ นะครับ
เดินวนอ้อมหลังสมเด็จพุทธโคดมมานะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายนะครับ ป้าย พุทธคริสต์อิสลาม ช่วยโลก อย่างเดียวกันนะครับ พุทธเพื่อเป็นอนัตตา ครับ มุมนี้ก็จะเห็นสมเด็จพุทธโคดมองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านเลยนะครับ นี่ก็เป็นลานจอดรถลานจัดงานเวลามีเทศกาลนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่แดนนรกภูมิแล้วก็แดนเปรตกันนะครับไปดูว่า
เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านไป สู่นรกภูมิของวัดไผ่โรงวัวกันนะครับว่าใครทำผิดอะไรจะเจออะไรบ้างเข้าไปชมกันเลยครับ
คนที่ทำชั่วใน ตอนที่เกิดเป็นมนุษย์นี่จะเป็นยังไงเวลาตกนรกไป
สองบาทที่เราจะสร้างกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์ร้อยยอด
ครับเราก็จะเข้าไปสู่นรกภูมิแล้วนะครับ
ทำบุญก็แผ่นละสิบบาทนะคะหินอ่อนปูพื้นโบสถ์ร้อยยอด
นี่ก็คือพวก
ก็แผ่นละสิบบาทจ้ะหรือว่าจะสร้างน้ำไฟถวายวัดไทยชีวิตโคกระบือ
ยมทูตทั้งหลายนะครับ มาดูว่าใครทำผิดอะไร เป็นยังไงนะครับเราจะเข้าไปแล้วเนี่ยเมืองนรกภูมิดินแดนแห่งอสุรกายนะครับ
สร้างพระดอนยาวสี่สิบกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาเช่นกันนะคะจากคณะผู้ใจบุญใจกุศลจะเดินทางมาถึงกันแล้ว
ป่า
ยังไม่ได้สร้างบุญกุศลที่ไหนก็เชิญได้จ้ะและจดชื่อจดนามสกุลกัน ได้เอาใบขาวไปใส่บาตรใหญ่แล้วก็อุทิศให้กับปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาของเราที่ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศฝากส่งก็ได้จ้ะญาติเราจะได้รับบุญกุศลที่เราทำในวันนี้มีโอกาสมาแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะชาวคณะผู้ใจบุญใจกุศลจะเดินทางมาจากแดนไกล
แล้วตอนนี้คือ
ยังไม่ได้สร้างบุญกุศลที่ไหนก็เชิญได้แต่ร่วมกับหลวงพ่อของท่าน
นี่ฆ่าสัตว์ใหญ่นะครับ
ซึ่งเป็นผู้นำก่อสร้างสิ่งต่างๆในอารามวัดไผ่โรงวัวนี้
โซนนี้คือเปรตฆ่าสัตว์ใหญ่
ก็มากมายหลายสิบรายการด้วยกัน ที่สำเร็จไปแล้วก็มีที่ยังไม่สำเร็จก็มีเราก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันจาก
ชอบโกหก
เล็กน้อยแต่ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านนะคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชอบโกหกก็จะเป็นอย่างนี้
มากน้อยเราก็สละทรัพย์ส่วนตัวแลกเปลี่ยนเป็นบุญกุศลไปกันบ้าง
อันนี้พวกเปรตรักของวัดนะครับ
มากันแล้วก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันจากหลวงพ่อของท่านได้นำก่อสร้าง
ครับ
โบสถ์และยอด
ดูบรรดาเปรตต่างๆนะครับ ว่ามีเปรตอะไรบ้าง สารพัดเลย
ภายในนี้ไม่ได้ห่วงห้ามแต่ประการใดนะครับ เราอยากให้ท่านได้ดูได้ชมกัน ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับเราก็ เข้ามาดูมาชมกัน เมื่อจะได้คุณนิมิตติดตาของเราไป ว่าภายในพุทธวิหารวิมานทองนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ พระพุทธองค์ท่าน ทรงนั่งประทานทองอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนบัลลังก์ทองแห่งนี้ อยู่ภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้นะครับเราก็ มาเอาดอกบัว
เดินชมเปรตนะครับ อันนี้ก็คือวิมานพญายมนะครับ พวกกระทะทองแดงนะครับ กระทะทองแดง
เราก็จะมาถึงที่แล้วนะครับพุทธวิหาร วิมานทองนะครับซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ของโลกอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ในอารามวัดไผ่หลวงแห่งนี้ เราก็เดินตามเสียงประชาของทางนี้มา ทุกท่านก็จะมาถึงที่แล้วนะครับพุทธาราม พุทธวิหารร้อยยอดนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้จำลองมาจากประเทศอินเดียนะมาให้เราได้ดูได้ชมกัน
ออกหลอกลวงพ่อแม่ มีเปรต ฉ้อโกงประชาชนอะไรต่างๆนี่
ว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ
นี่
เราก็มาดูมาชมกัน
ขอส่วนบุญ
แล้วท่านจะมีกล้องมาถ่ายรูปถ่ายภาพก็ได้นะครับภายในนี้ไม่ได้ห่วงห้ามแต่ประการใดนะครับเราก็เอารูปภาพนี้ มาฝาก ทางด้าน
เปรตเยอะมาก
ว่าภายในพระวิหารวิมานทองนี้
อืมหลายเปรตมาก
สวยสดงดงามแค่ใดนะครับเราก็พาหมู่พาคณะเข้ามาดูมาชมกัน ว่าภายในพุทธวิหารวิมานทองนี้สวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับเราก็มาดูมาชมกัน ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เราเดินทางมาถึงซึ่งแล้วครับพุทธวิหารวิมานทอง เราก็เข้ามาดูมาชมกันนะครับ ว่าภายในพุทธวิหารวิมานทองแห่งนี้ จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับนั่นแหละครับเสียงระฆังนั่น ก็เป็นเสียงมหาสัญญาณนะครับว่าเราได้ เดินทางมาถึงซึ่งแล้วพุทธวิหาร วิมานทองเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกแห่งหนึ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้จำลองมาจากประเทศอินเดียเอามาให้เราได้ดูได้ชมกัน อยู่ภายในพุทธวิหารวิมานทองว่าภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับ
ไปชม
ภายในนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระพุทธวิหาร วิมานทองนะครับ
ได้ปิดทองคำไว้เป็นสามล้านแปดแสนทีเดียวนะ เราเข้ามาถึงซึ่งแล้วครับ พุทธวิหารวิมานทอง
ไปดูว่ามันสวยงามยังไงบ้าง
ก็มามองด้านบนนะด้านบนนี้
ด้านบนมีอะไรบ้างนะครับไปดูกัน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สร้างปิดทองคำไว้ เป็นสามล้านแปดแสนภายในนี้จะสวยสดงดงามสักแค่ไหนนะครับเราก็เข้ามาหาดูหาชมกัน เพื่อจะได้เป็นนิมิตปิด
นะครับเมื่อเดินเข้ามาใน วิหารวิมานทองแล้วนะครับ ก็จะเป็น วิหารเล็กๆกันนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะโล่งๆประดับประดาเป็นสีทองนะครับ ลายไทยสวยงามนะครับ เพดานก็จะมีรูปดาวรูปอะไร ประดับสวยงามมากครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปให้บูชา มีโลงศพให้ทำบุญนะครับ ก็เป็นเสียงเซียมซีขอหวย ทำบุญตามวันเกิดนะครับ ก็ มีดอกไม้ให้บูชาไหว้ด้วยนะครับ ออกจากวิหารวิมานทองแล้วก็มาสั่นระฆังนะครับ เพื่อ เป็นสิริมงคลสัก ครั้งหนึ่งนะครับ เมืองไทยเรามีวัดที่สวยงามแล้วก็น่าไปชมไปดู มากมายหลายที่นะครับ มีเวลาลุงซันก็จะพยายามไปถ่ายคลิปไปเที่ยวไปถ่ายมาให้ดูนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม Oldbackpacker ลุงซันคนเดินทางนะครับ มีความเห็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการปรับปรุง การถ่ายทำคลิปหรือการบรรยายนะครับ ของลุงซันนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ